สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผม Tee Pattaya นะฮะ วันนี้ผมมีสินค้ามาเสนอฮะ และก็ตามคำขอฮะ อย่างที่แฟนเพจครับ อย่างลูกค้าทุกคนที่ว่าสนใจมาสด้า2 5ประตูฮะ ปี 09 นะครับ จุด 11 นะครับ วันนี้นะครับ ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เลยฮะ ตัวนี้ผมเอามาล้างสต็อกฮะ ตัวนี้ผมเอามาลดราคาให้กับทุกคนครับ ตัวนี้ฮะ สีเขียวครับมาสด้าสีเขียวครับมาสด้า2ครับ เป็น 5 ประตูนะฮะ เดี๋ยวเราพามาดูภายในก่อนนะครับ ภายในตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะฮะ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะฮะ คือเบาะฝั่งซ้ายฮะจะมีรอยขาดนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ นิดเดียวฮะผมครับ แต่ลูกค้าก็สามารถที่จะเอาไปที่ร้านเบาะได้ แล้วก็ไปให้ช่างเขาเย็บให้นิดหนึ่งได้ครับ นี่ข้างหลังนะครับ ข้างหลังนะฮะ เห็นครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สวยครับ ข้างหลังเบาะสวยกิ๊บครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องก่อนนะครับ ว่าเครื่องมันเป็นไงครับ รถคันนี้นะครับ ผมจะบอกให้นะครับทุกคนครับ รถคันนี้เคยติดแก๊สมาก่อนครับแต่ว่าตอนนี้ถอดออกแล้วครับ รถคันนี้ผมแถมประกันชั้น 2 ให้นะฮะ ตัวนี้จริงๆแล้วถ้าหน้าเต็นท์นะครับ คือจะไม่สามารถซื้อได้เลย แต่วันนี้ผมขายที่ราคาค่อนข้างจะถูกมากครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนี่ที่ว่าหาดูรถมือสองอยู่นะครับ ที่กำลังหารถมือสองอยู่ ที่ว่าทุนน้อยนะฮะ กดติดตามผมเลยฮะ กดติดตามไว้นะครับ เราจะมีรถเข้ามาเรื่อยๆครับ เพราะว่าเราเป็นพ่อค้ารถยนต์มือสองที่ราคาค่อนข้างจะถูก แล้วก็ตัดส่งครับ ให้กับพ่อค้าทุกคนฮะ เดี๋ยวผมจะพามาดูห้องเครื่องครับ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่อง เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องพร้อมๆกันนะฮะ ภาษีตัวนี้อยู่ที่64ฮะ64เพิ่งต่อมาฮะ แล้วก็มีประกันด้วยนะครับ ประกันชั้น2นะครับ ห้องเครื่องฮะ รถคันนี้เคยเก็บสีมาแล้วนะครับ ฮะ เห็นไหมฮะ ฝากระโปรงเคยเก็บสีมาแล้วนะครับ ครับ แต่ว่าซอกเดิมครับ ซอกเดิมฮะ ซอกเดิม เครื่องพอใช้ได้ครับผมครับ คือสตาร์ทติดขับได้ครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทดูเครื่องให้ดูนะครับ ตัวนี้ฮะ ตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีปุ่มสตาร์ท คือสามารถที่จะบิดได้เลยนะครับ นี่นะครับ บิดแล้วนะฮะ นี่ครับ สตาร์ททีเดียวฮะ เครื่องค่อนข้างจะดีฮะ ก็คือใช้ได้ครับ ใช้ได้ ถือว่าไม่น่าเกลียดครับ แต่ว่าราคานี้ผมบอกได้เลยว่า คุณไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะฮะ ผมเป็นพ่อค้ารถตัดนะครับ ผมขายส่งให้กับพ่อค้าทุกคนฮะ แล้วก็โชคดีสำหรับคนที่ติดตามอยู่นะฮะ นะครับ เครื่องก็ใช้ได้ครับ เครื่องใช้ได้ครับนะฮะ แต่ว่าตัวนี้เคยติดแก๊สมานะฮะผมจะบอกลูกค้าทุกคนนะฮะรถคันนี้ขับได้ปกติฮะช่วงล่างดีนะฮะแต่ เวลาสตาร์ทจะมีควันขาวนิดหนึ่งฮะอาจจะเป็นซีลวาล์วรั่วนะครับแต่ว่าลูกค้าจะต้องเอาไปเก็บงานเองนะฮะตัวนี้ถ้าเกิดตามตลาดทั่วไปฮะ คุณไปเช็คที่เว็บได้เลยครับว่าราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ถ้าบอกว่าผมขายแพงนะฮะ ถ้าบอกว่าผมก็ขายแพงฮะ สามารถที่จะต่อรองผมได้เลยนะฮะผมเชื่อว่าที่นี่นะครับ ของผมมาถูกที่สุดแล้ว นะฮะ อาจจะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับมีริ้วรอยนะครับมีพวกฝากระโปรงอย่างนี้ฮะพวกเม็ดหินนะครับ ลูกค้าต้องไปเก็บงานเองนะฮะผมขายรถตามสภาพจริงนะฮะ ขายตามสภาพแต่ว่าถ้าเกิดกรณีที่โอนไม่ได้นะฮะเรารับผิดชอบในการโอนทุกกรณีฮะ ยางครับยางอาจจะมีด้อยนิดหนึ่งครับเห็นไหมครับยาง อาจจะด้อยนิดหนึ่งนะฮะเห็นไหมครับ ครับ นะฮะ รถที่จะต้องเก็บงานเพิ่มนะครับก็คือมีตัวข้างหลังนะเห็นไหมครับข้างหลังนี้นะเห็นไหมครับ ข้างหลังนี้จะมีรอยเคยเก็บสีมาแต่สีมันร่อนนะครับ แต่ว่าเครื่องนะครับเครื่องขับได้ครับสตาร์ทติดขับได้ครับช่วงล่างดีฮะเกียร์ดีแอร์เย็นครับผมครับตัวนี้นะครับปกติแล้วหน้าเต็นท์ขายอยู่ที่ 235,000 นะแต่วันนี้ครับไม่ต้องพูดถึงครับผมไม่ขายครับวันนี้ผมขายแค่ 145,000 พอฮะ ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามอยู่ในแฟนเพจที่ Facebook นะฮะผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เห็นผมไลฟ์สดวันนั้นนะฮะผมขายอยู่ที่ 150,000 ฮะแต่วันนี้ผมลดให้อีกครับ 145,000 พอฮะปกติแล้วไม่ได้ครับราคานี้ก็ยังไงก็แต่ฮะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนฮะที่กำลังประสบปัญหาไม่ว่าจะเศรษฐกิจ ซบเซาหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะที่ช่วงนี้เงียบนะฮะใช่ไหมครับ แต่ว่าขอให้มันผ่านไปได้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะฮะใครสนใจรถรุ่นนี้นะครับ ที่สามารถที่จะมีทุนน้อยฮะ คือผมเป็นพ่อค้ารถยนต์มือสองนะครับที่ราคาส่งกับพ่อค้านะผมเชื่อว่าพ่อค้าหลายๆคนนะฮะที่ติดตามผมอยู่นะฮะเขารู้จักผมดีว่าผมไม่ได้ขายรถแพงนะฮะผมขายรถตามสภาพแต่ว่าในกรณีที่โอนไม่ได้นะครับผมคืนเงินครับผมรับผิดชอบในการโอนทุกกรณีนะฮะแต่ว่ารถผมขายตามสภาพคือทุกคนสามารถที่จะซื้อได้แล้วเอาไปขายเอากำไรได้นะฮะตัวนี้ครับตัวนี้ถูกมากเลยครับถูกจริงๆฮะ ถูกจริงๆฮะตัวนี้สามารถที่จะขับได้นะฮะตัวนี้เห็นไหมครับ สวยมากครับ สวยถูกใจนะฮะ ถ้าเกิดถูกใจยังไงแล้วแต่นะฮะ ทักมาครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างเหมือนเดิมนะฮะก็โทรมาสอบถามรายละเอียดได้ครับ ถ้าเกิดใครอยากจะรู้เรื่องอะไรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะเพราะว่าการรีวิวรถนะฮะเราไม่สามารถบอกได้ทั้งหมดฮะเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนที่จะซื้อขายกันเนี่ย คนเราจะต้องมาดูรถก่อนใช่ไหมครับ มาสอบถามรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับ ว่าแต่ว่าปัญหาของ ที่ผมจะขายรถก็คือประเด็นครับ คือรถราคาตรงนี้ถูกมาก คือขายราคาขายส่งจริงๆฮะก็มันมีอีกหลายคันหลายรุ่นฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทุกคนนะฮะ FC ทุกคนนะกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับ รถจะเข้ามาบ่อยๆนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์ฮะอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ผม Tee Pattaya ครับ สวัสดีครับ เจอกันครับ
Seeing eyes of mine.